ริวกามิเนะ มิคาโดะ จากเรื่อง durarara พระเอกท่าทางติ๋มๆ ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร แต่ว่าเขาคือชายที่เคยเผาคนทั้งเป็นมาแล้ว มิคาโดะคือนักเรียนมัธยมปลายปกติทั่วไป เขาเป็นคนสุภาพ เรียบร้อย ดูอ่อนโยน และค่อนข้างขี้อาย เรียกว่าเป็นคนธรรมดาที่สุด ในเมืองที่เต็มไปด้วยคนประหลาด พวกแก๊งนักเลง และเรื่องเหนือธรรมชาติมากมาย เขาก็แค่เด็กหนุ่มที่ใฝ่ฝันอยากใช้ชีวิตวัยรุ่นในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยเรื่องน่าตื่นเต้น แต่ทว่าภายใต้ความธรรมดาที่ทุกคนเห็นนั้น ความจริงแล้วเขาคือผู้ก่อตั้งแก๊งไร้สีที่เรียกว่าดอลล่าร์ขึ้นมา เริ่มแรก ดอลลาร์เป็นแก๊งที่ไม่มีจุดหมายชัดเจน ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ โดยไม่มีกฎข้อจำกัดอะไรเลย ไม่มีอัตลักษณ์บ่งบอกชัดเจนอย่างพวกแก๊งผ้าพันคอเหลืองหรือว่าบลูสแควร์ สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นแก๊งที่ลึกลับที่สุด แล้วก็ขนาดใหญ่ที่สุดด้วย นั่นทำให้มิคาโดะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ลึกลับที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มอันทรงอิทธิพลนี้ เขาพยายามวางแผนที่ซับซ้อนเพื่อจัดระเบียบ และทำให้ดอลลาร์เป็นกลุ่มที่ดีงามตามอุดมคติของเขาเอง โดยไม่ลังเลที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือความรุนแรง ซึ่งมันก็ค่อยๆทำให้เขาถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทั้งการชอบบงการผู้คน และชอบใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา จนถึงขั้นเคยจุดไฟเผาคนทั้งเป็นมาแล้ว ในที่สุดมิคาโดะก็ได้ค้นพบว่าการที่ชีวิตของเขาจะน่าตื่นเต้นขึ้นมาได้นั้น เขาอาจจะต้องทิ้งความธรรมดาที่ทุกคนรู้จักไป นี่เป็นอนิเมะที่ทั้งพล็อตเรื่องและวิธีเล่าเรื่องโคตรจะเจ๋งเลย แต่มันคงเจ๋งเกินไปในอนิเมะยุคนั้น ก็เลยกลายเป็นว่าบางคนดูแล้วงง เพราะเรื่องราวมันจะถูกเล่าผ่านมุมมองของตัวละครหลักที่มีเป็นสิบสิบคน ไม่ใช่แค่พระเอกคนเดียว แต่ผมให้ว่ามันเป็นอนิเมะที่โคตรจะเท่เลยนะ ทั้งพวกแก๊ง ทั้งผี ทั้งคนแปลกๆ แบบว่าสัมผัสได้ถึงความเท่ของเรื่องเลยอะ